หมอหมออยากจะมาชวนคุยนะเรื่องเรื่องใต้ตา เพื่อให้ทุกคนอาจจะได้ลองแบบฉุกคิดกันนิดนึงว่าใต้ตาที่เป็นธรรมชาติเนี่ย มันเป็นยังไง หมายถึงว่าก่อนที่เราจะแก่จนตาโบเนี่ย จริงๆแล้ว เราทุกคนเนี่ยใต้ตาของเรามันเป็นยังไงอะ่ะเพราะบางทีเราลืมไปแล้วเนาะมันนานมากแล้วใช่ป่ะตอนที่ที่เรายังแบบสาวสะพรั่งแล้วเราก็แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าเรามีความพร่องอะไร เรามารู้ตัวอีกทีคือเราอุ้ยทำไมใต้ตาเราแย่จังเนาะเพราะฉะนั้นบางทีหมอคิดว่าเราอะจำไม่ได้หรอกว่าหน้าเดิมของเราร่องน้ำตาเราเรามีไหมตาเรามันโบแบบนี้ตรงจุดไหนอะไรเงี้ยค่ะอ่ะทีนี้เพื่อให้เห็นภาพเนาะหมอก็เลยอยากจะให้ดูเด็กสองคนนี้นิดหนึ่งอ่ะเด็กสองคนนี้ เห็นไหมเห็นไหมอ่าอันนี้นะดูเด็กคนนี้กับเด็กคนนี้นะคะน้องคนแรกนะอ๋อน่าจะมาจากโฆษณานมผงหรือแพมเพิร์สอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะน้องเขาตาเต็มกริบเลยเนาะอ๋อไม่มีใต้ตาเลย อ้าวส่วนอีกซีกหนึ่งอีกซีกหนึ่งเด็กคนนี้ลูกหมอเอง <laughs> นะน้องเพชรตอนตอนเด็กๆนะคะประมาณหกเดือนน้องเพชรก็เป็นเด็กที่จ้ำม่ำมากเหมือนกันหมอคิดว่าจ้ำม่ำกว่ากว่าคนนี้อีก แต่ทำไมน้องเพชรตาโบจังเลยนะเห็นไหมคะเห็นไหมว่าเด็กสองคนเนี้ยใต้ตาก็ไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะเด็กเนาะยังไม่ถึงขวบเหมือนกันแต่ว่าความโบนี้ก็ไม่ได้แย่เนาะไม่ได้ดูไม่ได้ดูแบบว่าอุ้ยตายตายเด็กคนนี้แบบตาโบเหมือนไม่ได้พักผ่อนเลยอะไรเงี้ย เขาตาโบก็จริงแต่เขาก็ไม่ไม่ได้ดูโทรมเหมือนเหมือนเราตาโบเพราะนั้นในเรื่องของ พันธุกรรมก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับการที่คนเราจะมี ร่องน้ำตาหรือไม่มีนะคะเพราะนั้นถ้าอยากเด็ก ถ้าอยากจะให้การเติมใต้ตาแล้วมันยังดูมีความเป็นธรรมชาติและยังดูเด็กก็คือต้องทำให้ตรงนี้หายโบ ใช่ปะเพราะกระดูกมันก่อนไปแก้ตรงนี้แก้ในจุดที่เราเคยมีแก้ แก้ให้ตรงจุดน่ะอ่าไม่ใช่ว่า เหมือนเราส่องกระจก <gasps> ตาโบเสร็จแล้วมาถึงทำยังไง ถมถมอะไรถมร่องน้ำตา กลับไปดูรูปเก่าก่อนตอนเด็กๆก็มีร่องน้ำตาแล้วไปถมมันทำไม แล้วถ้าร่องน้ำตาเต็ม ตรงนี้ยังโบมันจะเด็กไหม มันก็ไม่เด็กนะคะนอกจากมันไม่เด็กแล้ว มันยังก่อให้เกิดผลเสียด้วยก็คือ การที่เราเติมฟิลเลอร์ตื้นๆเพื่อถมร่องน้ำตาตรงเนี้ย ถ้าบางๆไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ามันมากจนเกินไปมันจะมันอยู่บนกล้ามเนื้อเพราะนั้นมันจะมีเนื่องจากว่าเรายิ้มตลอดเนาะ มันจะเกิดการนวด วันแรกที่ฉีดหลังฉีดปุ๊บถ่ายรูปปั๊บอืมเนียนกริบเลยน้องโพสเหมือนเอาน้ำผึ้งฉาบไว้แล้วถ่ายรูปเลย มันมันยังอยู่แบบวางตัวสวยมันจะสวยมากเลยเป็นภาพ รีวิวหลังทำที่สวยมากแบบไม่เห็นอะไรเลย แต่เสร็จแล้วลองติดตามไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนเราจะพบว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย จะมีก้อนที่หัวตา ก็คือเพราะว่า กล้ามเนื้อมันนวดเนาะ ยิ้มแล้วก็ยิ้มไปนวดไปนวดทุกวัน นวดจนทำให้ก้อนฟิลเลอร์ที่มันก็ยังไม่ได้เซ็ตตัวอะไรนะคะ มันมารวมกัน แล้วมันจะไปรวมกันตรงไหน มันก็ต้องรวมกันมาตรงที่ เนี่ยเห็นไหมเวลาหมอยิ้ม นะ มันนวดมาทางเนี้ย อืม มันก็จะนวดนวดนวด สุดท้าย เฮ้ย ทำไมเป็นไส้กรอกตรงหัวตา แล้วก็เป็นก้อนแบบดูเห็นเป็นเขียวๆค้ำๆช้ำๆอะไรเงี้ย อืม มันคือก้อนวุ้นที่มารวมตัวกันจากการ ยิ้มแล้วก็นวดฟิลเลอร์เข้าไปกองรวมกันเนาะ เพราะฉะนั้นการแก้ใต้ตาต้องแก้ตามกายวิภาคนะคะ ร่องน้ำตามันยาวจนเกินไป เพราะกระดูกตากร่อน ต้องแก้ตรงนี้เนาะ กระดูกเบ้าตาตรงนี้ก่อนนิดหน่อย ต้องแก้ขึ้นมาตรงกระดูกเบ้าตานะ ตรงนี้ นะ ไขมันตรงนี้ฝ่อ แก้ไขมันตรงนี้ เห็นไหม เราจะเน้นข้างๆก่อนเนาะ ทำมาแล้วอย่าทำมาจนเลย จนเลยแบบรูม่านตาหรือว่าหรือเข้ามาด้านในมากจนเกินไป เพราะบริเวณนี้มันจะมันเริ่มเป็นหนังที่บางเนาะ ฉีดฟิลเลอร์ ถ้าจะ